สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนรินทร์จิตประทุมค่ะ รหัสนักศึกษา 61150111 ค่ะ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยค่ะ วันนี้ดิฉันมีกิจกรรมบูรณาการกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์มาให้ชมค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมวิทยาศาสตร์มาให้เด็กๆดูกันนะคะ ชื่อเรื่องว่าเรือดินน้ำมันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มจากการแนะนำอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์แรกดินน้ำมันค่ะ ลูกแก้วค่ะ ภาชนะก้นลึกค่ะ แล้วก็ใส่น้ำด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากปั้นดินน้ำมันก่อนนะคะ เราจะปั้นดินน้ำมันให้เป็นเรือกันค่ะ เริ่มเลยนะคะ เด็กๆปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปเรือตามใจชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ คุณครูจะปั้นเป็นรูปเรือของคุณครูก่อน เด็กๆมาดูเรือของคุณครูกันนะคะ ค่ะ เรือของคุณครูได้แล้วนะคะ เราจะนำเรือมาใส่ลงในน้ำกันเลยค่ะ ค่ะ เราอยากรู้กันไหมคะว่าในเรือของเราสามารถบรรจุลูกแก้วได้กี่ลูก เรามานับกันเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7
Wow.
เรือจมแล้วเรือของคุณครูลำนี้นะคะ สามารถบรรจุลูกแก้วได้กี่ลูกกันคะเด็กๆ ดู ได้7ลูกค่ะ เรามาเปลี่ยนเรือกันนะคะ เปลี่ยนเรือลำที่2ค่ะ เราจะเปลี่ยนการปั้นเรือเป็นให้เรือก้นลึกกว่าเดิมนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าเรือจะบรรจุลูกแก้วได้เยอะกว่าเดิมหรือเปล่าค่ะ ให้มันก้นลึกกว่าเดิมนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าเรือของเราจะบรรจุลูกแก้วได้เยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันเลย เริ่มนับเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
Wow.
โห เด็กๆดูเรือของคุณครูสิคะ บรรจุลูกแก้วได้เยอะเลย ได้กี่ลูกกันคะ 21 ลูกใช่ไหมคะ แล้วก็ท้ายไหน ค่ะ เด็กๆ อย่าลืมเอากิจกรรมวิทยาศาสตร์ ไปทำกันนะคะ เด็กๆ สนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกอย่าลืมอัดคลิปมาให้คุณครูดูกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบกิจกรรมเรือดินน้ำมันไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเด็กๆ เราก็มาสรุปกิจกรรมเรือดินน้ำมันที่เราทำกันนะคะ เราจะพบว่ารูปร่างมีผลต่อการลอยของสิ่งของนะคะ จากกิจกรรมที่เด็กๆได้ทดลองไปเด็กๆจะได้ทักษะการสังเกตจากรูปร่างของดินน้ำมัน เมื่อปั้นแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นรูปร่างอื่น จะลอยน้ำได้ที่สำคัญเด็กๆจะได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ออกแบบเรือดินน้ำมันของตัวเองจากการคิดของเด็กๆเอง เกิดจากการตั้งสมมติฐานของเด็กๆ การคาดเดาและยังได้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การสังเกต สื่อความหมาย ทดลอง ปฏิบัติจริง และได้แสดงความคิดเห็นค่ะ